สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cont.Fusion Channel ครับผม Ultraman Blazar
รูปร่างแบบนี้ ตั้ง
Ultraman Blazar
ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอกไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาที
สีเป็นตกๆครับตรงนี้ แขนขวาเป็นไม่ค่อยมีแรงแล้วเนี่ย แขนซ้ายค่อนข้างไม่ค่อยมีแรง
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ ต้องโสดข้ามเดือนข้ามปี ถึงที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
เบรซ่าก้มหน้าครับ
สักคนไหม
โอ้
ใคร
ก้มได้เยอะนะเนี่ย
อยากรวมแชร์จิตใจให้
แต่หลังเปิดนะฮะ ตรงคอข้างหลังเนี่ยเปิด
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
คอเปิด เงยหน้าดิ
จะเป็นจริง
ฮะ <laughs> อะไร ทำไมเป็นงี้
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุด
เงยหน้า ทำไมเงยหน้าได้เป็นอย่างนี้
ได้ไหม
สามารถ <laughs> โอ้ เท่ เท่มาก <laughs> เออ แปลกๆฮะ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> หรือในในหนังเขาเป็นอย่างนี้หรอ ผมก็ไม่เคยดูนะ ดูดิ เฮ้ยน่ากลัวว่ะ <laughs> อืม อ่ะ เงยหน้า ถ้าเงยปกติได้เท่านี้ฮะ แต่ถ้าเงยแบบพิเศษก็ ดึงคอมา นี่ นี่ เงยแบบคอเปิด
จะเป็นเธอได้ไหม
ข้อต่อเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
หันซ้าย
ให้เธอมารักกับฉัน
หันขวา
และมาร่วมแบ่งปัน
ได้ไม่ค่อยเยอะนะ ได้ประมาณนี้แหละ
บนสวรรค์ไม่บารฟันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
กางแขนดิ
ยันให้ฉันได้มั่นใจ
ไม่มีเกาะไหล่ ไม่มีไบเซ็ป ก็คือเป็นไหล่อย่างนี้เลย ก็จะกางได้แค่นี้ครับ ไอ้ตัวนี้ดึง ดึงออกมาไม่ได้นะ ดึงแบบ อ่า มี butterfly joint ครับ สองข้าง มี butterfly joint หมุนแขน ข้อศอก หักไหมวะ
คนรูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่
อืม ตรงข้อตรงนี้มันแตกไหมอ่ะ
สำหรับคนอย่างฉัน มันดีไม่พอใช่ไหม
ถ้าเทียบกับด้านนี้
ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใคร
อ้าว
ต้องการหรอก ไม่ว่าจะรักใคร
หรือว่ามันแตกจริงวะ
มาทุกที
หักไหมเนี่ย มันเลยเป็นเบิ้ลเทปไง <laughs> แล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยมีแรงด้วยแขนข้างเนี่ย อ๋อ ไม่มีไบเซปนะครับ แต่ว่าศอกมันสามารถหมุนอย่างนี้ได้ เนี่ย
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้ โสดข้ามเดือนข้ามปี
แล้วก็ศอก งอได้ประมาณนี้ฮะ
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
ข้อมือ
จะมีสักคนไหม ที่ยังไม่มีใคร และอยากร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินเคียงคู่กัน
ข้างนี้ได้ไหม
เบื่อแล้วที่เฝ้าแต่ฝัน
เออข้างนี้ก็หมุนได้เหมือนกัน
เมื่อไรมันจะเป็นจริง
ไม่มีไบเซปแต่ข้อศอกหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา
ขอแค่ใครสักคนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้
แล้วมัน กอดอกได้ไหม มันดูมี butterfly joint มันน่าจะแบบ เหมือนจะกอดอกได้ คิดว่านะ ไหนดูสิ ก็พอได้นะผมว่า ก็ก็เหมือนจะพอกอดอกได้ เออทำหน้าคุ้นคิดได้ ก้มตัวดิ โอ๊ย ได้แค่นี้เองอ่ะ ดึบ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  เอียงหน้า เอียงหลัง ไม่ค่อยได้อะไร เอี้ยวซ้าย เอี้ยวซ้าย เอี้ยวขวาก็ได้แค่นี้ ได้ไม่ค่อยเยอะครับ
จะเป็นเธอได้ไหม ถ้าเธอยังไม่มีใคร โปรดมาร่วมแชร์จิตใจให้เราเดินไปด้วยกัน
อืมได้แค่นี้เอง
เธอมารักกับฉัน
น้อยครับ
และมาร่วมแบ่งปัน
เตะไปข้างหน้า
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บารฝันหรือว่ายามตื่น
เตะไปข้างหลัง
ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน
ติดตูด ต้องเตะเฉียงเงี้ยเตะเฉียง
ช่วยยืนยัน
อ่ะ
ฉันได้มั่นใจ
ก็จะได้ประมาณนี้ฮะ ถ้าเตะเฉียงก็ได้ประมาณนี้อยู่ เฉียงยังไง อ่ะ เฉียงอย่างเงี้ย อ่ะ เตะเฉียงเงี้ย มันไม่ได้ตรง ตรงแบบเนี้ย เออ กลางขา อ่ะ กลางขาได้ค่อนข้างเยอะอยู่ เข่า อ่ะ เข่าได้เท่านี้ ข้อเท้า ปลายเท้า อ่ะ ก็ถึงนี้ได้อ่ะ <laughs> เออ ก็ถึงนี้ได้ แทนแทน
คนรูปร่างแบบนี้
อืม
คนหน้าตาไม่ดี คนธรรมดาคนนี้คงมีแค่เพียงหัวใจ
ดรอปลงมาได้ ต้นขาหมุน
คนอย่างฉันมันดีไม่พอใช่ไหม ไม่ว่าจะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก
หมุนต้นขา ได้ไม่สุดนะครับ ก็จะได้แค่ประมาณแบบนี้ ดึบดึบ
ไม่ว่าจะรักใคร ก็เจ็บกลับมาทุกที
ได้แค่นี้ อ๋อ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  หมุนสุดก็ได้นะครับ ก็จะได้แบบนี้ อืม <laughs> นั่งไขว่ห้างได้
เหนื่อยใจกับเรื่องแบบนี้
แต่ก็ยืนดีนะ ผมชอบ
ข้ามเดือนข้ามปี
ยืนง่ายดี
ที่นิสัยก็ดีแต่ไม่มีใครสนใจ
เป็นพลาสติกหมดนะครับ ตรงเท้าไม่มี
มีสักคนไหม
ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักนะ แต่ยืนดี
ยังไม่มีใคร
โดยรวมโอเคนะ ผมว่าการขยับ
ร่วมแชร์จิตใจให้เราเดิน
ถ้าไม่นับว่ามันแบบ
คู่กันเบื่อนั่งเฝ้า
ได้นิดเดียว แต่มันยืนง่าย ผมชอบยืนง่าย อุปกรณ์เพิ่มเติมครับ ดาบ ดาบที่หมุนได้ ดิวดิว
คนที่ทำให้ฉันหลุดพ้นเรื่องแบบนี้ ได้ไหม อยากพบสักทีใครสักคนที่มีจิตใจที่ตรงกัน
อ่ะ มีแค่ไอ้ตัวนี้ที่หมุนได้ ที่เหลือก็น่าจะแกะไม่ออก เขายัดเข้าไปไงวะ เออ เขายัดเข้าไปไงวะ ดาบ แล้วก็ หลอดพลังงานที่ใกล้จะหมดแล้ว มือ ultraman ที่ต้องมีก็คือมือสวัสดี สวัสดีครับ แต่ไม่ค่อยจดกันดีเท่าไหร่มือปล่อยปกติทั่วทั่วไป
จะเป็นเธอได้ไหม
มือเหมือนเตรียมจะชี้นิ้ว
มีใครโปรดมาร่วมแชร์
เหมือนกำลังจะชี้นิ้ว
เราเดินไปด้วยกัน ให้เธอมารักฉัน
จิ้ว
และมา
มือหงิก
ให้เหมือนอยู่บนสวรรค์ไม่บาระฝันหรือว่ายามตื่น ถ้าเธอคิดเหมือนกันอย่าฝืน โปรดช่วยยืนยันให้ฉันได้มั่นใจ
มือหงิก มือจับดาบ มือจับดาบกับการถือดาบ ถือดาบ ยัดเข้าไปอย่างนี้ อืม วิธีเปลี่ยนมือ อ่า แล้วก็
รูปร่างแบบนี้ คนหน้าตาไม่ดี
อุปกรณ์โชว์พลังงาน
นี้คงมีแค่เพียงหัวใจ สำหรับคนอย่างฉัน
แกะไงวะ
พอใช่ไหม
<laughs> แกะยังไงอ่ะ
จะทำอย่างไรคงไม่มีใครต้องการหรอก ไม่ว่าจะรัก
เงยหน้าสิจ๊ะ
ก็เจ็บกลับมาทุกที
อ่ะพลังงานจะหมด แต่อันนี้ อันนี้ไม่ค่อยแน่นนะ เป็นแบบเออหลุดง่ายเนี่ย อันเนี้ย ตัวนี้ไม่ค่อยแน่นนะทำไม ทำไมอันนี้ถึงไม่แน่นเท่านี้ อ๋อ มัน มันด้าน ไอ้ตัวสีแดงเนี่ย ด้านนี้มันจะบางกว่า อืม ดูหลุดง่ายอ่ะ ไม่เป็นไร ใส่แต่สีฟ้าไว้ก่อน ไอ้นี่อย่างแน่นอ่ะ เออ อ่ะ อันนี้แน่น <laughs> แน่นเหมือนจะแกะไม่ออกเลย อุปกรณ์ทั้งหมดของ Ultraman Blazar มีเพียงเท่านี้ครับ เข้าสู่ช่วงวัดความสูงของ Ultraman Blazar ครับ Ultraman Libbert Ultraman Z Iron Man Mark แปดสิบห้า Kamen Rider Glare Kamen Rider Nago Beat Form Arkham Knight Joker Son Gohan เฉาสึ อาบาระอิเลนจิ คุโรสกิอิจิโกะ ธานอส วิส บิลัส นิกฟิวรี่ ทรัง เบคุยะ อาร์ ทู ดี ทู มังกี้ดีลูฟี่ ฮาตาเกะคาคาชิ แอนดรอย สิบหก ฟรีซ่า เซคันด์ฟอร์ม ฮาปังซูเปอร์ฮีโร่ อุซุมากินารุโตะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้ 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 โอ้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  โอ้โอ้ โอ้